ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง
ตื่นแล้วหรือเจ้าไอยอด
เกิดอะไรขึ้นกับข้า
ไอยอดเห็นข้าสองคนอาบน้ำสระหัวอยู่ในคลองเกิดดาใจฉุดข้าสองคนมาขืนใจไงเจ้า
พวกข้าสองคนบอบบาง สู้เจ้าไม่ไหว พวกข้าเสียหายไปหมด
ไม่ เป็นไปไม่ได้ ข้ารักอีนวลเมียข้าคนเดียว ข้าไม่มีทางทำเยี่ยงนี้หรอก
ยายาของอาจารย์ได้ผลแค่ชั่วมือชั่วคราว
มีหน้า หลวงเทพถึงได้เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ชังเจ้านาง
อีนวลมันตายแล้ว เอ็งสองคนฆ่าอีนวลใช่ไหม
ใช่ ฆ่าสองคนฆ่ามัน
และเอง จะเป็นรายต่อไป
โธ่เอ๋ยน้องพี่ ใครกันที่ทำอาถรรพ์ใส่เจ้าเช่นนี้
พี่เทพ ของอาถรรพ์ ก็ต้องแก้ด้วยสิ่งอาถรรพ์สิเจ้า
ใช่แล้ว ผีขาเดียวเรายังช่วยกันปราบมาแล้ว แม่เพ็ง แม่เพ็ง เจ้าเป็นเช่นไรหรือ
ข้าไม่กลัวเจ้าข้าไม่กลัวเจ้าอีนางแม่มดอีนางแม่มด
แม่เพ็ง
คุณเพงพี่เพงปล่อยจ้า
นี่พี่เองแม่เพ็ง
คุณเพงพี่เขาสิลูกแม่เพงลูกคุณเพงปล่อยจ้าคุณเพงข้าไม่คุณเพง
แล้วอะไรเชือกเสือไฟ
อีนางแม่มดแม่เพงอีนางแม่มด
แม่เพ็ง
เดี๋ยวสั่งให้ตั้งสำรับตรงนี้เลยจะดีหรือไม่
ตามใจสิเจ้า พี่สองคนช่วยไปแจ้งที่เรือนครัวทีว่าคุณหลวงจะกินข้าวเย็นที่นี่
เจ้า
แม่ข้าน่าจะอยู่ที่เรือนครัว เจ้าไปบอกแม่ข้าด้วยว่าคุณเพ็งอาการดีขึ้นแล้ว
ได้เจ้าคุณหลวง
เรื่องร้ายๆในเรือนเรา ตอนนี้เกิดจากอะไรกันแน่นะ จากเรื่องนั้นเป็นเรื่องนี้ ต่อไปก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีก
อย่าเพิ่งคิดอันใดเลย ทำใจให้สบายก่อนเถิด เจ้าพัก
คุณท่านขอรับ ชาวบ้านพบศพคนตายลอยน้ำมาขอรับ
ไอ้ยอด
มันฆ่านวล แล้วมันก็สะกดน้องเจ้าค่ะ
นวลหายตัวไป ไอ้ยอดถูกฆ่า มันต้องเกี่ยวกับเรื่องร้ายในเรือนเรา
หรือว่า เจ้านางยอดล่า
นี่เดินเร็วๆหน่อยสิ
รับมาแล้ว ถาดไหนของเรือนเจ้านางดาราราย
อันนี้เจ้าค่ะ
ถาดนี้เดี๋ยวเอาไป
มาจ้ะ
นะ
อะไรทำหน้ากับเห็นผีอ่ะ ก็ผีน่ะสิ
ใช่มีศพลอยมาติดอยู่ที่ท่าน้ำพวกเจ้าลองไปดูสิ
ไปดูเลยไม่กินแต่ดูผี
เร็วๆ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวฝากพวกข้าไว้ก็ได้นะ
ข้าถึงให้เร็วๆรีบไปดูเร็ว
ไปเร็วไปเร็วที่ท่าน้ำนะ
ไปนะเจ้า
เจ้านางเจ้าชามคมของคุณหลวงเจ้า
นั่นเจ้าจะทำอะไร
นั่นคือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เจ้า ใช้แก้พิษคุณไสยทั้งปวง
คุณใสกับอะไรกัน
น้องข้าทำเสน่ห์ใส่พี่เทพ ถ้าปล่อยไว้ พี่เทพจะล้มป่วยจนตายเจ้า
ดารารายนะหรือ ข้าไม่เชื่อเจ้า เจ้าต่างหากที่ทำเสน่ห์ และยานี่ก็คือของเจ้า
คุณหญิงเจ้า คุณหญิงเจ้าอย่านะเจ้า ปล่อยข้านะ คุณหญิง
ปล่อยนะยอดล่ะ ยอดล่ะ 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 ยอดล่ะ
ถอยไป
ยอดล่ะ เอามาเดี๋ยวนี้นะเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไป เอามา ไป ไป ไป
เอามาเจ้าพี่ไปเถอะเจ้าพี่คุณแม่ระวังเจ้า คุณแม่ คุณแม่
คุณแม่
นี่นะ ขวดน้ำมนต์ของเจ้า
เจ้า